นะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนนายบุญช่วยศรีธรรมศักดิ์อดีตผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดงนักร้องพิธีกรนางสาวพิมรตาเดชอุดมนะคะจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนางสาวรัชนีวัตถุผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสมชายพิทยาวรเจริญผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่22จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นร้อยโทวโรดมสุจริตกุลผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนางสาวบุญญาพรอุณาภาสผู้อำนวยการกองคดีกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเข้าไปค่ะจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก รางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์2566เลขที่ออก 297411 297411 ไฟครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์2566เลขที่ออก297411